สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี กกแต้สตูดิโอครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุภูสุขคนครับวันนี้ครับบรรยากาศนะครับเนาะ มาอีกแล้วครับหาอยู่หากิน แบบ ตามกันเยอะนะครับเนาะ หากินหากินตามกันเยอะครับกับบรรยากาศ ที่นี่นะครับ คืออำเภอเขื่อนสิรินธรครับพัทยาหน่อยของเราครับพัทยาหน่อยพัทยาหน่อยอยู่พูนครับเข้ามาบ้านคำกอมครับ มานี่ครับเฮาสิมา เอ่อตามล่าหาหอยนะครับหอย เปิดหอยยังก็หอย
หอยเล็บมา
หอยเล็บม้าครับมันจะมีบ่นะครับแล้วเขาว่า เออมันหายากนะจังหน่อยอืม เขาจะหาหอยเล็บม้า เอาไปเอ่อเอาเห็ดยังกิน
ผัดกะเพรา
ฮะ
ผัดกะเพรา
เอากะเพราหอยเล็บม้า
แม่น
อืมมึง มาดูนะครับ มาดูนะครับมาชมครับว่า ทีมงานเราสีมานบ่เอายังมานั่ง
สวัสดีครับ ครับ
นะครับเป็กกี้ยังต๊อกนะครับพี่โจ้นะมาทีมงานเรา
ผมเอาอัน เอาม่วงมานำครับ
ครบครบครบ
เป็นภาคกลางเอาม่วงไปกลางน้ำมาสั่ง โอ้ผม
กลางมองไว้แล้วจะมางุ้มหอย
แม่นผมกันพลาดได้บ่ได้อย่างหนึ่งผมต้องได้อย่างหนึ่งกลับเมื่อไหม
อ๋อ แม่นวะ
เออ
โอเคเอา
บ่อยากมาเสียเที่ยว
ไป นี่ครับบรรยากาศแดดๆแต่ว่ามันบ่หอนนะครับมันล่ม ล่มเย็นสบายถือโอกาสมาเล่นน้ำนะครับ อ่ะมาดูครับมาเฮ้าเสด็จบ่หอยเด็บมา เสด็จไปกินบ่นะครับน้องอ่ะ ไปไปลุยกันเลยครับพี่น้องครับไปเบิ่งว่า เฮ้าเสด็จบ่ หอยเล็บม้า ย่างตอกจะเอาไป ผัดเผ็ดผัดกะเพรานะครับเนาะสู่ พี่น้องเบิ่งครับอ่ะไปครับพี่น้อง ลงไปลึก
มีปลาหน่อยเลย มือ
ปลาตาย
ใช่ไหมที่พูดอย่างนี้ใช่ไหมเม็ดหน่อยที่มันบ่
อืม นี่ครับพี่น้องครับนี่ ได้แล้วครับ นี่ครับหอยเล็บม้านะครับเนื้อไม่ใช่นะครับจะประมาณนี้นะ นะครับอ่า มันอยู่เป็นหมูนะครับเป็นจุ่มเป็นจุ่มเลย นี่ครับได้นะครับพี่น้องครับ เอ๊ะได้อยู่บ่ มานี่ตัวตัวน้อยครับนี่
ประมาณนี้
อืม
ประมาณนี้เนาะ
เออประมาณนั้นนี่ครับ
โอเค
อ่า เอออันนี้น้อยหน่อยครับ น้อยหน่อยน้อยหน่อย เอาเอามันไง นี่หันมันจะเป็นจุ่ม
ตั้งหน่วยกันเน่าก็มี
นี่ครับพี่น้องครับโอ้เดี๋ยวเน่า มันก็ลึกๆนี่นี่จมไม่หลาย เงียนอยู่ลึก อ่าพี่น้องครับโอ้ยตีนตีนค่ำๆเบิ่งก่อน เหยียบ
เออประมาณนี้
ขวดขวดเบิ่งครับ โอ้สวยเงา นี่ เห็นไหมครับ
เกี่ยวลูกก่อน
หอยเล็บม้า นี่ครับหอยเล็บม้าครับ ตีนเคลียร์ขวดขวดเอาครับพี่น้องครับ ตัวนี้ยังไงน้อยๆว่าเอา ง่ายสุดก็จะประมาณนี้ละไม่เกินกันดอก จะเป็นจุ่มงูนี่โอ้ นี่ครับ หอยเล็บม้า นะหาไปเลยครับข้าวเดียว หลายอยู่
มันอยู่ในซ้ายครับ
อยู่ในสายตีนเคียร์บ้างครับ นี่นะครับตีนยุ่มขึ้นมาเลย นี่ นี่ครับหน่วยประมาณสามนี้ครับ ไก่ๆต่อใหม่ครับ อ่า เดี๋ยวโอ้ดูผีก็กลางมองอยู่คน
แก่ดิแก่ดิ ตามงมหอยกลางมองแก่
มาเลยพ่อโต
น้ำใสปาน
หน่อยว่าเอา
ติดต่อไหม
ตีนเหยียบก้อขึ้นมาเลย แบบไรให้มันอยู่เป็นจุ่มเลย อ่านมาคนไหน หอยเล็บม้า เห็นนั้น เห็นเห็นน้อยหน่อยยังสิ เนื้อเนียนได้เลยทั้งนั้น เนื้อเต็มเลยนะ
ต้องไปทำไงนะต้มใช่ไหมต้มเกลือ
ต้ม
ผัดฉ่า
ต้มมันเอาแต่เนื้อมาผัด ฮึด หมดดีแท้ของนาไหนอยู่บ่มันกันนะ
ปล่อยอยู่ว่าคือหมดดีแท้
เออ
บ่ใหญ่พอ
ใช่ นี่ซ้ำแล้วไม่เรียบมา
มุ่นน่ะคือว่าใหญ่กว่านี้เลย
ไม่ก็มี มาเรียก ฮึบ เฮ้ย
มีแต่ขี้หิน
เอามันลำคอยมันตายเอาขี้หิน เฮ็ดเฮ็ดนะเบิ่ง มุดมาของไหนน้อยเดียวนะ โอ้ นี่อ่ะกูมันรู้ยังไงเนี่ยเอาตีนขีดมันซื้ออะไรนะ
โอ้ยตาย โอ้ย สวย
นี่ มุดอยู่ว่าสันนี่ก็ยังอ่อน เสียจะมาให้เรา
ไม่เหลียว
มีแต่หอยเล็บม้านะครับหอยกับขี้พวกนี้ เดี๋ยวเนี่ยเดียว เฮ็ดโอ้ขโมยดีใช่ปะ เฮ็ดเจ็ด พอว่าลุ้มมัน
ต้องทำอะไรเราไม่ได้กินนี่
เฮ็ดโอ้
มาตรฐานนี่
พอลุ้มมันแล้ววะ
ต้องมุดน้ำพร้อมกินเลย
อืมมุดกด
เขากินเคี้ยขึ้นมา
จะตายตายมันเนี่ย จะตายตายมันโอ้ลายไปหมด พ่อหมดอายุว่าสันเนี่ยอ่ะเดือก เดือกนะมันก็หมมันก็เหี่ยบ้านนี่ ตาแดงตาตาแดงตาดำเบิดละบ้านนี่ เออ เอาเบิ้ง เอาพี่น้องอันตีนขีบขึ้นเลยครับเบิ้งนี่ ยังตอกหมดอยู่ว่าสันอยู่ นี่ ตีนขีบขึ้นเลย เฮ้ยมุดอยู่ว่าสันอยู่เสียเบิ้งกันนะโอ้ยมุดอีกนะครับ มุดแล้วมุดอีกแล้วเฮ้ย เฮ้ยจะมาเฉยเฉย โอ้ โอ้ยไรอยู่ตัวละ อ่ะมุดอีกคนนี้มักมุดฮะ เห็นหน้าไม่ได้ครับ บรรยากาศดีไร นะครับมา ผลงาน ไหมเรียบมากนะครับเนาะนะครับ นี่ละอยู่ครับ เอาตัวพอกินครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเราจะมาทำเมนูเอ้ยยังต๊อกเอาตัวหอย อืม เดี๋ยวเราจะมาทำเมนู ผัดฉ่านะครับเนาะ คือว่าน้อง ง่ายเติบเลยครับนะครับ เวลาอยู่ ฮะ จะทำการแช่น้ำเกลือไปก่อนครับ ให้มันคายกินไส้ออกเนาะ ทำการ ลวกให้มันอ่าแล้วก็มาแกะออกมาผัดครับนะ มาชม ขั้นตอนต่อไปเลยครับผม มา ลวกแล้วครับพี่น้องครับ นี่ มาทาน ยึดยึด นี่ก็หดผักเถอะ <laughs> มาทาน
บ่น้อยบ่น้อยกาบบ่สิน้อยใหญ่
อ่า เบิ่งมาครับพี่น้องครับ
ขนาดน้ำเฮาตะเดือดเด้อ
อ่าไว้เนาะ
อืม
ยังครับ นี่สั่งเลยละ
<laughs>
<laughs> เออมาทาน ใครเยอะใครเยอะ อืม อ้าว วิธี เอาหัวออกจากเปลือกโดยไม่ต้องแกะแม่นบ่
แม่น
เออถั่วย่างต้องครับ เอาเห็ดเบิ้ง นี่ น้ำน้ำเย็น เออ ซาซาซามันเหี่ยวจากมันเปลือกมัน
แม่น
เฮ็ด ไปได้ต่อไปนี่ก็สิฮ้อนเอาแต่เนื้อมัน
แม่น
โอ้ มาทานครับพี่น้องครับ เอาเหี่ยวแล้วเหี่ยวแล้ว
บ่เหียสิไปไส
อืมขอท่าขอท่า หลังจากนี้ไม่ได้ตัวพร้อม โอ้มาทาน เอาขั้วเนาะ ถ้าเอาเปลือกออกมาเนี่ย มาทาน เออโอ้สูตรยังต๊อก เจียวเนี่ยเนี่ย เอาเบิ้งเสียพ่อถวยบ่
<laughs>
อืม
หน่วยใหญ่หลาย <laughs> เออ
มันไงไร
ยามหาเนี่ยก็บ่เห็น
อืม สมงุมมาบ่
อืม
อืมตาปูดตาแดงตาดำเบิด บ่นั่นผมบอกให้ ไอ้เรียบมาอืม เอง ให้ได้หลายเลยซ้ำเนี่ย
ตอนนั้นแหละ
โอ้ยคนละคำ
อย่างไรก็อัดเปลือกมันใช้น้ำตีในขวด
เครื่องครับเครื่อง ผัดชาเดี๋ยวซ้ำนี่นะครับ อ่าพอดีชิมเบิ้งมันเสียบบ่เสียบอืม เออ เป็นไง ทานบ่ อาจารย์อ่าเรียบร้อยครับ ผัดชา เรียบร้อยครับผัดชายังต๊อกนะครับมาแล้วยังต๊อกมาแล้ว นี่เป็นไงครับเสียบครับพี่น้องครับนะ คลิปนี้ครับลาพระจากพี่น้องไปสำเร็จนะครับพี่น้องครับ สำเร็จเลยครับภารกิจ เสียเพื่อเก่ายังต้องว่า ของอาจารย์นี่ นี่พี่น้อง ต้องว่าแซ่บมาหยาบ มาทานโอเค
นิ่มครับ
เนียมเนียมมา แล้วก็มีก็ ทำลาพระจากพี่น้องไปสำเร็จนะครับเนาะ ขอบคุณที่มารับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้มากดนะครับผมต่อไปกับเมนู เอ่อ ก้อยก้อยก้อยเห็ดปวก โอเคครับ สวัสดีสวีดัสจวด